สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับน้องน้ำอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้น้องน้ำก็มาอยู่ที่สวนของน้องน้ำมาเลี้ยงงัวอีกแล้วเนาะและน้องน้ำก็ได้พบกับของดีทุกคนเอ้ยของดีนั้นแม่นหยังเดี๋ยวน้องน้ำก็สิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันเลยเนาะรับรองว่าถ้าได้เห็นแล้วน้ำลายแตกแน่นอนแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำได้สร้างสรรค์ผลงานใหม่ออกมาเนาะค่ะซั้นเฮาไปรับชมกันเลยโอ้โหทุกคนทุกคนใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดแล้วเห็นยังแล้วบ่ทุกคนโอ้นี่ก็แม่นเห็ดปวกนั่นเองเด้อท่านผู้ชมโอ้โหเห็นเห็ดปวกอีกแล้วทุกคนนี่ละเนาะนี่ก็แม่นของดีที่น้องน้ำเว้าถึงนั่นเองโอ้โหเห็นแล้วน้ำลายแตกเลยทุกคนเดี๋ยวน้องน้ำจะมาค่อยๆขุดเอาเนาะจะสิจิ้มเอาเลยทุกคนเลยช่วงนี้ก็คือเห็ดปวกแม่นออกหลายแห้งทุกคนเอ้ยมื้อเช้านี้น้องน้ำก็ส่วนส่วนหมู่แต่ว่าแม่นไผก็บ่ว่างเนาะบางคนแม่นไปเสียหญ้าสวนมันต้นบางคนก็ไปใส่อันไปใส่ปุ๋ยเข้าหน้าปีน่ะอู้มีแต่ดอกจุ่มๆกำลังงามเลยทุกคนเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีแห้งทุกคน ป๊อดก็คือหลายแห้งทุกคนเอ้ย กินอร่อยอร่อยแน่นอน อู้นี่ ยังมีอยู่ อืมนะ เดี๋ยวสิสะเบิ่งเนาะว่ายังมีอยู่บ่ อืมน้องคิดว่าน่าจะเบิดแล้วล่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้น้องคิดว่ามันน่าจะเบิดแล้วเนาะนี่ เดี๋ยวน้องกะชีเลาะเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวน้องกะสิเลาะเบิ่งอีกเนาะบางทีมันยังมีอยู่ก็เป็นไปได้ แต่ว่าน้องน้ำก็อยากให้มันมีแหละทุกคน จึงได้กินอีก บุปลาบุเขา นี่ก็แม่นก่อนเอาไหมเด้อทุกคน อุ้ยอยู่แถวไหนนี่มีวะ เดี๋ยวน้ำสิเข้าเบิ่งกันเนาะ อยู่สวนของน้องน้ำนี่บอกเลยว่าแต่ละปีแม่น้องน้ำก็แม่น้องน้ำเอามาเอาตลอดเลยนะทุกคน เพราะว่า ออกทุกปีเลยเนาะ อืม เฮ้ยทุกคน เห็นนี่อย่างวะ แวบแวบ โอ้เห็นอีกแล้ว โอ้โชคดีหลายทุกคนน้องน้ำมันนี้ นี่เนาะ ได้เห็นเห็ดปวกอีกแล้วหมู่หนึ่ง นี่ก็แม่นหมู่ที่สองเด้อทุกคน อู้ดอกก็กำลังงามๆเลยนี่ เดี๋ยวสิค่อยๆจิ้มเอาเด้อ ท่านผู้ชม นี่ ดอกจูมทุกคนเอ้ย กำลังแซ่บๆเลยล่ะแบบนี้ อันนี้แม่นก้านใหญ่แห้ง แซ่บๆอร่อย มื้อนี้น้องน้ำก็บ่ได้ไปไสเลยทุกคนมาเลี้ยงงัวอยู่นี่แหละ อยู่ที่สวนของน้ำเนาะ พ่อกับแม่กับไป หน้าทุกคนเอ้ย ฮู้มีดอกน้อยๆอยู่นี่อีก โอ้โอ ดอกน้อยแบบนี้ก็บอกเลยว่าอร่อยได้ทุกคนแซ่บๆ อือฮึ แต่เดี๋ยวว่าเฮ็ดยังบ่ทันโป่งอีก <laughs> โอ้นี่นี่โอ้เกือบต่ำเลยทุกคนเอ้ย มื้อนี้ก็ โชคดีอีหลีทุกคนเอ้ย เห็นหมูเห็นเห็ดหมู่หนึ่งเลาะมาอีกพอเห็นอีกหมู่หนึ่งอู้ มื้อนี้คาเผางัวอยากไปหาเห็ดอยู่ทุกคนเอ้ยแต่ว่า ได้เผางัวหะละ ก็เลยว่าย่างไปย่างมาผัดไปสะดุดตาเห็นกับเห็ดปวกทุกคนเอ้ย ก็เลยสิพาทุกคนมาเบิ่งนี่แหละ เบิดละบ่เนาะ อืมน้องคิดว่าน่าจะเบิดแล้วล่ะทุกคน เพราะว่าซะเบิ่งกับบ่มีแล้วนี่ อืมบ่มีแล้ว เอาเบิดแล้ว <laughs> เออ เดี๋ยวงามสีเลาะไปเบิ่งอีกเนาะ บางทีเห็นอีกก็เป็นไปได้ ปอทุกคนนี่มึงแม่หน่อไม้ เป้า หน่อไม้คือมาเป็นตาแซ่บแท้ โอ้โห เอ๊ะ เอ้า ย่างมาก็เจอหน่อไม้ หน่อไม้นี่น้องน้ำก็เอาบ่ได้นะทุกคนเพราะว่าเบิ่งแต่ กอมันก็มี <laughs> มีกอเดียว โอ้โหทางแบบนี้มันสิมีเห็ดปวกบ่เนาะ เออ อืม บ่มีทุกคน ทางก็ไปบ่ได้แล้ว <laughs> หกเหือเตือกระต่าง ทุกคนเห็ดของน้ำก็ได้สามนั่นแล้วเนาะ เมื่อกี้นี้น้องน้ำก็ไปผู้อีกเนาะไปเลาะหาทางพูนผู้ แต่ก็บ่มีทุกคนเอ้ย เป็นจังไดถ้าไผมักคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำได้สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆออกมาเนาะ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน